สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก เรามาดูกันว่าดวงของท่านเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทาง ในการดำเนินชีวิตให้กับเพื่อนๆชาวพิจิกด้วยนะคะ มาดูกันเลยชาวพิจิก โอ้ ไพ่ตัวตนของชาวพิจิกประจำเดือนกันยายนคือ The Tower มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือบางท่านอาจจะมีการทะเลาะวิวาท มีอุบัติเหตุเล็กน้อย ขอจงให้ระวัง และเออ บางท่านชาวพิจิกก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากช่วงนี้ แบบเฉียบพลัน ฉับพลันโดยที่ท่านยังไม่ได้ตั้งตัว หรือบางท่านก็อาจจะตั้งตัวไปแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะเกินงบไปหน่อยที่เราตั้งเอาไว้แบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะชาวพิจิก อืม หรือบางท่านก็อาจจะมีการ ซ่อม ซ่อมบ้านต่อเติมบ้าน อืม สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือเด็กไม้เท้า การติดต่อสื่อสาร การรอคอยข่าวสำคัญ คุณอาจจะรอ อาจจะมี เอ่อ คน ติดต่อสื่อสารคุณและส่ง ข้อความสำคัญมาถึงคุณก็เป็นได้เช่นกันชาวพิจิก มีการติดต่อสื่อสาร ข้อความสำคัญ สิ่งที่คุณคาดหวัง Judgment อืม แสดงว่าชาวพิจิกรู้สึกปลงๆแล้ว คือมีความคิดว่า Judgment เนี่ยมันเป็นการที่ ยอมรับที่จะอยู่กับ เอ่อ บุญและกรรมที่เราทำมา หรือ ท่านอาจจะคิดว่า ท่านอาจจะคาดหวังว่าให้ เอ่อ คือคาดหวังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากให้เรื่องร้ายๆมันจบลงไปและท่าน ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ บางท่านต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะนะ สิ่งที่คุณคาดหวัง ให้เวรกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ท่านทำมาแต่อดีตพ้นไกลนู่นน่ะ มันจบสิ้นลงไป แล้วได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตสักทีอะนะ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว อัศวินถือเหรียญ เออ คุณมีการรอคอย เวลาที่จะจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง เกี่ยวกับเงินทอง อืม คุณรอคอย เวลารอคอยโอกาสที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะนะ เอาง่ายๆก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนอะเนาะ ก็รอเงินเดือนออกอะว่าจะได้เท่าไหร่ ต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อะเนาะ อืม เอาง่ายๆอะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานสามเหรียญ คุณอาจจะมีการพูดคุยเจรจา การวางแผน การประชุม การคุยเจรจาเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกัน หรือบางท่านก็อาจจะมีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาเล็กน้อย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสิบดาบ อืม ชาวพิจิกอาจจะเกิดความเครียดเนาะ มีความคิดความเครียด คือคิดเครียดมากจนต้องหยุดคิด หยุดเครียดไปเลยอะนะ คือคิดไปเครียดไปก็แค่นั้นอะมันไม่มีอะไรดีขึ้นอะการหยุดเครียดแล้วตั้งสติอะท้องฟ้าที่สดใสอะกำลังรอคอยคุณอยู่ หรือบางท่านน่ะนะ ไออาจจะเอกสารเกี่ยวกับธนาคารหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะหมดอายุเนาะ บัตรประชาชนเอกสารสำคัญต่างๆอาจจะหมดอายุต้องต่ออายุนะสิบดาบ ก็ให้ดูเอกสารสำคัญของท่านด้วยแล้วกันว่ามันจะหมดอายุหรือยังต้องไปเจาะไปต่ออายุหรือไม่ หรือว่ามีปัญหาอะไรไหมแบบเนี้ยเนาะตรวจสอบดู เอ่อ The Hermit อ้าว ชาวราศีพิจิกอยากอยู่คนเดียวแล้วเหรอ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไข มองได้สองแบบนะคะ แก้ไขสิ่งที่หนึ่งคือชาวพิจิกที่มีคู่เนี่ยอาจจะอยากอยู่คนเดียวแล้วนะ คือเบื่อ มีคู่แล้วมันไม่ได้ดั่งใจก็อยู่มันคนเดียว ปลีกวิเวกซะ อะไรแบบนี้ หรือแก้ไขอันที่สองก็คือคนที่อยู่โสดๆสวยๆชีวิตนิ่งๆราบเรียบเนี่ย อยากจะมีอะไรให้มันตื่นเต้นบ้างอะไรแบบเนี้ย หรือคนที่ไม่มีคู่ก็คงจะอยากมีคู่หรือเปล่า ไพ่คำแนะนำ ห้าดาบ การทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็แค่นั้นแหละนะ ขอให้คุณมองดูระหว่างทางที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันไปอ่ะ มันมีอะไรดีขึ้นไหมอ่ะ บางครั้งการที่สงบปากสงบคำไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงกันบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ หรือบางท่านเนี่ยไอช่วงเนี้ยไพ่อาจจะยังอยากแนะนำคุณว่าผู้ใหญ่ยังไม่ให้การสนับสนุนคุณอยู่นะ เอ่อ คุณอาจจะต้องระวังจะขัดแย้งกับผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า หรือมีอำนาจเหนือกว่า หรือขัดแย้งกับผู้ใหญ่ เจ้านาย หัวหน้า ให้ระวัง ระวังอารมณ์ของตัวคุณเองนั่นแหละ ชาวพิจิก Justice คุณต้องการความยุติธรรม หรือบางท่านอาจจะมี อาจจะต้องไป เอ่อ ติดต่อหน่วยงานราชการ ก็ไม่แน่นะนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ สิบดาบใช่ไหม สิ่งที่คุณคิดอยู่ในลึกๆในใจเนี่ย Justice ก็คืออาจจะได้ไปติดต่อสถานที่ราชการ บัตรประชาชนหมดอายุหรือเปล่า ต้องไปต่ออายุไหม อืม หรือบางท่านก็ต้องการได้รับความยุติธรรมในชีวิตนะนะ คืออะไรก็แย่ก็แย่นะ เมื่อไหร่พิจิกจะได้รับความยุติธรรมสักทีอะไรประมาณเนี้ย หรือบางท่านที่มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย ก็อาจจะมีความคิดอยู่ในใจว่าเออศาลนี้ขอให้เป็นศาลสุดท้ายนะ แล้วก็ให้ได้รับความยุติธรรม ตัดสินแล้วก็ให้มันจบจบเรื่องกันไปอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ไพ่ใบสรุปของคุณคือ เก้าดาบ คุณมีความเครียดเป็นโรคนอนไม่หลับ คุณยังยึดติดกับอดีตที่ผิดพลาดมา แล้วคุณก็ยังนึกยังคิดอยู่นะ หรือบางท่านก็อาจจะถูกคนหลอกคนโกงหรือเปล่า ทำให้คุณเกิดความเครียด ความเศร้าโศก น้อยใจ นอนไม่หลับ ชาวพิจิกสู้ๆนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้าท่านดูแล้วไม่สบายใจ ก็อย่าเอาไปคิดไปใส่ใจ ขอให้ทิ้งความไม่สบายใจไว้ตรงนี้ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เพราะมันเป็นดวงโดยรวม บางท่านถ้าทำบุญไว้เยอะๆ ก็อาจจะไม่ ชีวิตอาจจะไม่แย่ขนาดนั้น ขอให้เดินสายกลาง ทำความดี และสิ่งดีๆ จะกลับมาตอบแทนคุณ สู้ๆค่ะชาวพิจิก ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้อ่านไพ่ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีเป็นของคุณชาวพิจิก